มีลุคใหม่ๆนะคะ มาอวดให้ดูอีกแล้วค่ะสำหรับสี่สาว blackpink ในวันนี้นะคะ คราวนี้ค่ะเผยให้เห็นนะคะสีผมที่ชัดเจนค่ะของทั้งพี่ซูแล้วก็ลิซ่านะคะ งานนี้ค่ะก็เท่ากับเหลือนะคะ แค่เจนนี่เท่านั้นละสินะคะ ที่ตอนนี้ค่ะยังเป็นสาวผมดำอยู่นะคะ เพียงคนเดียวค่ะ ก็เหมือนกับพร้อมใจกันมาอวดนะคะ สีผมกันเลยค่ะ ทั้งพี่ซูแล้วก็ลิซ่านะคะ โดยวันนี้ค่ะทั้งสี่สาวนะคะ พวกเธอค่ะมาร่วมอวยพรนะคะฉลองครบรอบ สิบสอง ปีให้กับทาง tokopedia นั่นเองนะคะ โดยวันนี้ค่ะทั้งสี่สาวเนี่ยมาคล้ายๆกับจะเป็นคอนเซปต์นะคะลายสก๊อตหรือเปล่า เพราะว่าทั้งสามสาวนะคะทั้งเจนนี่พี่ซูแล้วก็โรเซ่ค่ะใส่เสื้อลายสก๊อตนะคะ แม้ว่าจะคนละสีค่ะ แต่ดูเหมือนว่าน้องเล็กนะจะขอแหวกแนวนะมาเป็นเสื้อลายอยู่คนเดียวนะคะอ่ะก็ตามคอนเซปต์ค่ะของ blackpink นะคะ แตกต่างค่ะ แต่ว่าลงตัวนะคะ ก็มีลุคใหม่ๆค่ะ มาให้ชื่นใจกันอีกแล้วนะคะและก็อีกหนึ่งข่าวดีนะคะของวงนี้อีกเช่นเคยค่ะ เรียกว่างานพรีเซนเตอร์นะคะ ปังๆค่ะ เข้ามาหาทุกคนตลอดตลอดนะคะ และล่าสุดค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ให้กับสาวโรเซ่ด้วยเลยละกันค่ะ กับการได้รับเลือกนะคะ ให้เป็นนางแบบให้กับแบรนด์เสื้อผ้า ห้าสองห้าสอง by oioi ค่ะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ลูกนะคะ จากแบรนด์ oioi ของญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะ โดยทางแบรนด์ค่ะได้กล่าวชมโรเซ่ด้วยนะคะว่าเป็นผู้มีอิทธิพลค่ะ ในฐานะดาราเคป๊อประดับโลกนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวอีกด้วยนะคะ และทางเขาค่ะก็เพิ่งจะถ่ายผลงานเสร็จนะคะ ร่วมกันกับโรเซ่ค่ะ ก็เลยมีการมาปล่อยภาพใหม่ๆบางส่วนนะคะ ให้เราได้ดูค่ะอ่ะ แอดก็เอามาอัปเดตด้วยเลยละกันนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดกับลุคใหม่ๆของสี่สาว blackpink ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า